ทำดีๆต่อไปนะครับ
รักหมดใจค่ะ
รักที่สุด
ยอดเยี่ยมมากครับ
ปังปังปังมากๆเลย
ครบรอบ สามสิบหก ปีนะครับ ครบรอบวันสถาปนาคณะวิศวกรรมศาสตร์เหมือนกับว่าเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว แล้วเราก็คิดว่าเราทำมาได้ดีแล้ว แล้วเราก็จะพยายามโดยการที่จะพัฒนาบุคลากรที่มีคุณภาพในการที่จะออกไปรับใช้สังคมต่อไปครับผม
เราอยู่กันมาตั้งนานแล้วเราเห็นถึงความเติบโตนะครับ ความพัฒนาของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็อยากจะให้คณะเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ผลิตบัณฑิตตอบโจทย์ให้กับสังคมมากขึ้น Happy Birthday ครับ
การที่เราได้เจริญเติบโตมากว่า สามสิบ กว่าปีเกือบ สี่สิบ ปีแล้วเนี่ยเราหวังว่าเลยนะคณะเราเนี่ยก้าวให้ทันเทคโนโลยีที่กำลังจะ disrupt แล้วเราก็จะได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณค่าต่อไปในอนาคต
ดีใจเป็นอย่างมากครับที่คณะเราครบรอบ สามสิบหก ปีในปีนี้นะครับก็ได้ผลิตนักศึกษาเป็นจำนวนมากมาต่อเนื่องนะครับ ดีใจครับที่มีโอกาสเข้าร่วมงานในวันนี้ครับ
มีความภูมิใจเนาะตัวคณะที่ดำเนินมาถึง สามสิบหก ปีแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับคณะนี้ครับ
ก็วันนี้คณะเราครบรอบ สามสิบหก ปีนะคะ ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่คณะอยู่มาจนถึง สามสิบหก ปีค่ะ
ก็มีความผูกพันกับคณะ แล้วก็ทุกครั้งที่เป็นวันเกิดคณะก็อยากจะมาร่วมงานเพื่อที่จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทั้งตัวเอง แล้วก็ทั้งคณะของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป
วันนี้ก็เป็นวันสถาปนาคณะนะครับครบ สามสิบหก ปีครับก็ปลื้มปิติยินดีนะครับตั้งแต่เติบโตมาจนอายุครบ สามสิบหก ปีในวันนี้ครับ
คณะวิศวะตอนนี้ก็ สามสิบหก ปีแล้วนะครับก็ถ้าเป็นคนก็คงจะอยู่ประมาณสักเข้าสู่วัยกลางคนแล้วนะครับก็หวังว่าคณะวิศวะจะอยู่คู่กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็คู่กับประเทศต่อไปนะครับนะครับขอให้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพไปสู่สังคมเยอะๆครับ
ครับก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่คณะวิศวะเราก้าวต่อไป เราก็มีความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับคิดว่าจะเป็นกำลังหลักของการพัฒนาประเทศชาติได้ต่อไป ทุกๆ ครั้งก็จะมีความยินดีที่คณะได้เติบโตไปอีกปีหนึ่ง
วันนี้ก็รู้สึกประทับใจนะคะในหลายมิติเลยค่ะ จริงๆก็เป็นโดยส่วนตัวเป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยค่ะ ก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็รักคณะตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันที่ได้มีโอกาสร่วมงานค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่คณะก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ และก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ สามสิบหก ของคณะแล้วค่ะ
ทำดีๆต่อไปนะครับ รักที่สุด
Strong stronger and strongest
รักคณะวิศวะมากๆครับ
ขอให้เจริญเจริญเจริญนะคะ
รักหมดใจค่ะ
สามคำ <laughs> ยากยากจังครับเป็นรักที่สุดแล้วกัน
วิศวะธรรมศาสตร์ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ยอดเยี่ยมมากครับ
แน่นอนครับอย่าลืมครับ ที เอส อี
สามคำนะคะ เจอกันนะ
ก็ขอให้คนเรียนเยอะนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ที เอส อี ด้วยกันค่ะ ถ้าผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ เราก็เป็นหนึ่งในครอบครัว ที เอส อี ด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้นักศึกษาที่คณะนะคะ enjoy กับการเรียนที่นี่ แล้วก็สนุกสนานทำกิจกรรมอย่างที่อยากทำ แล้วก็ได้ความรู้แบบที่คาดหวังไว้ค่ะ
ครับก็ขอให้คณะเจริญก้าวหน้าครับผมขอให้มีความสุขทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคณะขอให้มีความสุขทุกคนครับ
ขอให้คณะวิศวะของเราเติบโตไปเรื่อยๆ เพื่อประโยชน์สังคมต่อไปครับ
ก็อยากจะให้คณะมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านสืบไป
ขอให้คณะเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอให้นักศึกษาบัณฑิตของเราทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไปค่ะ
จะขออวยพรให้คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้นักศึกษาที่ดี แล้วก็สามารถมีงานวิจัยที่เอาไปใช้จริง แล้วก็รับใช้สังคมนะครับ
ในฐานะที่เป็นบุคลากรของเนี่ยนะครับก็ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าเราจะได้ก้าวต่อไปด้วยกันครับผม
ขอให้คณะวิศวกรรมศาสตร์หรือ ที เอส อี ของเราครับเติบโตก้าวหน้านะครับเป็นหน่วยงานที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณค่าให้กับประเทศชาติ และเป็นชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับขอบคุณครับ
ขอให้ทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาอยู่ในรั้วแห่งนี้เนี่ยนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไปครับผม